สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีทำให้รถไม่หมุนไม่ drift นะครับ ในรถขับหลังนะ ก็จะเข้ามาปรับที่ตัวเกียร์ก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ 5 speed หรือ 6 speed หรือใช้เกียร์เดิมก็ได้นะครับ แต่แนะนำเป็นเกียร์ไอ้50 T 50S นะครับ ก็จะดีกว่าของเดิมนะ แล้วเราก็มาใส่ตัวนี้เลยครับผมเป็นเฟืองท้ายนะครับ เป็นเต็ดนะครับที่รู้กันนะ แล้วก็ปรับประมาณนี้ได้เลยนะครับผม แต่ที่สำคัญต้องมีตัวเฟืองท้ายนี่นะครับผม มันจะช่วยได้นิดนึงนะ ส่วนเกียร์ถ้าเราปรับ Final Drive ไปทางซ้ายครับล้อมันจะลื่นจากที่ผมลองแล้วนะครับ ให้ปรับมาทางขวานะครับผมแบบนี้นะ ส่วนพวกเกียร์อื่นๆด้วยนะครับผม ถ้าเกิดบางเกียร์เกียร์ต้นๆนะครับ ไม่แนะนำให้หันไปทางซ้ายเยอะนะครับผม เพราะมันจะทำให้ล้อฟรีทิ้งนะครับ มันจะไม่ปัดไปเกียร์อื่น มันจะปัดเกียร์ยาก แนะนำให้ไปหมุนไปทางซ้ายประมาณช่วงเกียร์ 5 เกียร์ 6 ครับ จะไม่ค่อยมีฟรีแล้ว เพราะรถมันไหลไปอยู่แล้วนะครับ ก็หลักการมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปรับประมาณนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมาเรื่องช่วงล่างนะครับ ปรับประมาณนี้ได้เลยครับมีปรับแค่ 2 ตัวนี้นะที่ผมปรับ แล้วก็มี Steering Angle นะครับ ผมจะปรับไปซ้ายสุดนะครับ อันนี้มันคือระยะเลี้ยวนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ไปทางขวาสุดอ่ะ มันจะเลี้ยวหักเลี้ยวเยอะ แล้วทำให้รถหมุนได้นะครับผม ส่วนช่วงเบรกก็ประมาณนี้ได้เลยไม่มีอะไรมาก มาที่ยางต่อเลยครับ ยางนะครับ ให้แนะนำว่าเอาเป็นบวก 10 จะดีที่สุดนะครับผม ถ้าเอาเป็นลบ 5 นี่คือสาย drift นะครับ มันจะลื่นลื่นมากเลย ผมแนะนำให้เป็นบวก 10 นะครับผม ตรงนี้ด้วยนะครับ ช่วงระยะความกว้างของล้อนะครับ ลมยางผมก็เติมสุดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวลองไปขับกันดูเลยครับ แล้วก็แนะนำอีกอย่างนะครับ ให้กดปิด drift ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ จะช่วยได้เยอะเลยนะครับผม รถก็จะไม่ drift นะครับ หรือ drift น้อยที่สุดครับผม ล้อมันจะไม่ฟรีทิ้งครับ มันจะทำให้รถไม่ลื่นนะ เราก็ลองมาขับดูเนี่ยครับลืมรับลมยางครับเนี่ยครับเราก็สามารถคูณกลับมาได้นะครับ ตอนแรกนะหมุนเลยนะมันล้อฟรี วิ่งไปนะครับปกติก็ขับไปแป๊บนึงมันก็จะลื่นนะครับแต่ตอนนี้ผม ขับเดินทางได้เลยครับ แต่ผมแนะนำให้ขับสี่จะดีที่สุดนะครับ